ก็จะใช้ปลาร้านี่เป็นตัวๆเลยนะครับปลากระดี หอมมาก หอมหอม ปลาร้านี่ก็จะมีทั้งเนื้อทั้งน้ำนะครับถ้าเอาไปสับนี่ก็เดี๋ยวกระเด็นใส่ตัวนี่ก็ต้องรีดออกก่อนนะครับรีดน้ำออกก่อน แบบนี้นะครับ นี่ครับต้องรีดรูดเอาเนี่ยรูดน้ำออกอย่างนี้ เอาแต่เนื้อมาสับนะครับไม่เอาน้ำมาด้วยน้ำกระเด็นใส่หน้า เลอะเหม็นอีก ดีนะครับแยกออกมาแล้วแต่แล้วเราก็ต้องสับอีก นี่ครับต้องแห้งๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็สับเลย นี่นะครับแหลกละเอียดแบบนี้เลย นี่จะเป็นพริกแห้งนะครับเดี๋ยวก็คั่วพริกแห้ง คั่วไฟอ่อน เดี๋ยวมัน พริกนี้คั่วให้หอมเลยนะครับนี่ หอมไม่แบบนี้แล้วใช้ได้แล้วพอ ข่าซอยเป็นข่าแก่นะครับ คั่ว นี่นะครับข่าคั่วแบบนี้ ตะไคร้ก็คั่วต่อเลยนะครับ หอมแดง มีหอมแดงแล้วก็ต้องมีกระเทียมนะครับคู่กันขาดกันไม่ได้นี่นะครับกระเทียมคั่วต่อ สุดท้ายนี่ก็จะเป็น ใบมะกรูด ซอยแล้วนะครับแล้วก็มาคั่ว เครื่องของเราก็คั่วหอมไปหมดแล้วนะครับ นี่หอมแดงใบมะกรูดข่ากระเทียมตะไคร้นะครับนี่ก็พริกแห้ง ที่สาเหตุที่ต้อง คั่วไม่พร้อมกันนะครับเพราะว่าเขาจะสุกไม่พร้อมกันนั่นเองนะครับก็เลยคั่วทีละอย่างทีละอย่างไป พริกแห้ง หอมมากเลยนะครับนี่พริกแห้งคั่วเนี่ยหอมมากต่อไปก็ ข่า ได้จะแหลกยากก็ใส่ก่อน เครื่องที่เหลือก็ใส่ไปให้หมดเลย เครื่องแกงของเราเนี่ยหอมมากเลยนะครับไม่ใช่เครื่องแกงนะไม่ได้แกง ปลาร้าสับ ปลาร้าสับนี่เขาจะมี ความเค็มอยู่แล้วนะครับ น้ำปลาไม่ต้องใส่ เดี๋ยวคลุกเคล้าก่อน แบบนี้ โขลกต่ออีกหน่อย น้ำตาลปี๊บ ก็จะปรุงเปรี้ยวด้วยน้ำมะขามเปียก เปียกแต่ไป2 ช้อน แล้วค่อยชิมที่หลัง นี่นะครับ คลุกเคล้าคลึงให้เข้ากัน แบบนี้นะครับใช้ได้แล้ว หอมมากเลย ว้าว ปลาร้าสับพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็ผักแล้วแต่จะชอบแบบไหนก็ตามนั้นเลยนะครับนี่พิเศษนี่นะครับไข่ต้มยางมะตูม เยิ้มๆกันเลยนะครับนี่ถ้วยเราใส่ลูกโดดไปด้วย แบบนี้ ปลาร้าสับขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เอาไข่ก่อนเลยนี่นะครับไข่เยิ้มๆแล้วก็ไหนผักเลือกไม่ถูกเลยนะครับ เดี๋ยวขอสองอย่างเลยนี่ แล้วก็ ปลาสับ นี่ก็ กินนี่ครับกินแต่ปลาร้าแหละ <coughs> ถึงเครื่อง เป็นกลางๆมั่ง อร่อย ดอกอัญชันยังกินได้นะ กินได้